สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ Smart Energy พาท่านผู้ชมมาที่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เขื่อนทำหน้าที่ในการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในภาคการเกษตร บรรเทาอุทกภัย เป็นแหล่งท่องเที่ยว และผลิตกระแสไฟฟ้า เขื่อนสิรินธรมีกำลังการผลิตกระแสไฟฟ้า 36 เมกะวัตต์นะคะป้อนความต้องการใช้กระแสไฟฟ้าภาคอีสานตอนใต้ค่ะ และมี solar floating หรือว่าโซล่าลอยน้ำนะคะ 250 กิโลวัตต์ทางด้านนู้นค่ะ ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ท่ามกลาง solar floating นะคะที่เขื่อนสิรินธรค่ะ และเร็วๆนี้นะคะที่นี่จะมี solar floating เกิดขึ้นอีก 45 เมกะวัตต์ค่ะ ที่จะรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าในส่วนของอีสานใต้นะคะ มาคุยกับหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนะคะ คุณธนพัฒน์นะคะ หัวหน้าคะชวนมายืนตรงนี้นี่ไม่ตกนะคะ
ไม่ตกครับแข็งแรงครับ
ที่มาของ solar floating ตรงนี้เป็นยังไง
Solar Floating ตรงนี้นะครับเป็นงานวิจัยของกฟผ.นะครับเพื่อที่จะวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับพลังงานหมุนเวียน งานวิจัยตรงนี้เราติดตั้งบนทุ่นลอยน้ำนะครับเพื่อลดพื้นที่ของพื้นที่ดินนะครับขนาดกำลังผลิต
ค่ะ
250 กิโลวัตต์
ค่ะ ก็คือเอาอ่างเก็บน้ำที่เขื่อนเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์
ใช่ครับ
แต่ว่าเวลาอยู่บนน้ำเนี่ยมันก็ต้องทำให้ ลอยได้
ลอยได้ต้องอยู่ลอยได้
มันขึ้นลงตามระดับน้ำไหมคะ
จะขึ้นลงตามระดับน้ำนะครับน้ำเขื่อนก็จะสูงขึ้นลดลงตามข้อกำหนดเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
ตรงนี้คือ 250 กิโลวัตต์
ใช่ครับ
ติดตั้งมานานหรือยังแล้ว ช่วงเวลาของการวิจัยได้ผลยังไงบ้างคะ
เรานำเข้าใช้งานนะครับติดตั้งช่วงต้นปี 2560 นะครับก็ช่วงปลายปีเดือนธันวาคมเราได้นำเข้ามาใช้งานนะครับก็ผลจากการทดลองก็สามารถผลิตพลังงานได้เดือนละประมาณ 30,000 กิโลวัตต์ฮาวนะครับก็ตกปีละประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
400,000 กว่า
ปีหนึ่งประมาณ 400,000 หน่วย
ใช่ครับ
ที่ได้ไฟฟ้าจากตรงนี้
ครับ
หลังจากมีการวิจัยมาประมาณเกือบ2 ปี หลักการทำงานมันเป็นยังไงบ้างคะ
หลักการก็คือเราจะวางแผงที่จะรับแสงแดดนะครับซึ่งวันหนึ่งค่าเฉลี่ยประมาณ
ค่ะ
8 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายๆมากระทบที่
ค่ะ หน้าแผงนี่หันไปทางทิศตะวันออกเลย
ใช่ครับเนื่องจากว่าเป็นแผงแบบ fix นะครับไม่ได้ตามดวงอาทิตย์
ค่ะ
ก็จะ fix ไว้อย่างนี้นะครับแผงตัวนี้ก็จะแปลงนะครับพลังงานแสงแดดนะครับไปเป็นกระแสไฟฟ้าที่ให้ใช้งานได้เลยตอนนั้นนะครับก็คือแสงมาก็จะเอาพลังงานไปใช้ได้เลย
พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเรารับมาเป็นไฟฟ้ากระแสตรง แล้วต้องมาผ่านอินเวอร์เตอร์ไหมคะ
ใช่ ก็จะมาผ่านระบบอินเวอร์เตอร์ที่จะแปลงเนื่องจากว่าไฟที่เราใช้ที่บ้านไฟที่ออฟฟิศเราก็จะเป็น
กระแสสลับ
กระแสสลับนะครับ
ค่ะตรงนั้นใช่ไหมคะที่เป็นอินเวอร์เตอร์
ใช่ครับใช่ครับจะมีชุดอินเวอร์เตอร์ที่เราเห็นเนี่ยแหละ
ท่านผู้ชมคะต้องบอกว่าที่เรายืนอยู่ตอนนี้ร้อนๆแบบนี้ นี่แหละค่ะกำลังได้พลังงานเป็นอย่างมากทีเดียวนะคะ แล้วพลังงานเหล่านี้ไฟฟ้าไปใช้ที่ไหนคะ
เนื่องจากว่ามันเป็นงานวิจัยนะครับตอนนี้นะครับ250 กิโลวัตต์เนี่ยเราก็จะเอาไปเสริมให้บ้านของพนักงานและก็ออฟฟิศที่ทำงาน เนื่องจากเป็นงานวิจัยก็ไปเสริมส่วนนั้นไป
ค่ะ ท่านผู้ชมคะจากงานวิจัยนะคะที่ใช้พื้นที่ในอ่างเก็บน้ำนะคะของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยมาทำ solar floating หรือว่าโซล่าลอยน้ำแบบนี้ได้กระแสไฟฟ้า จากงานวิจัยอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าค่ะ ก็จะมี solar floating เกิดขึ้นที่นี่ 45 เมกะวัตต์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงไหนยังไงคะ
ก็จะห่างจากตรงนี้ไปประมาณสักกิโลเมตรกว่าๆอยู่ผืนน้ำตรงนี้นะครับ
บริเวณหน้าเขื่อนด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นโซล่าลอยน้ำ
ครับ ใช่ครับ โซล่าลอยน้ำห่างจากนี้ไปสักกิโลกว่าๆใช้พื้นที่ 450 ไร่นะครับ ที่เราอยู่ตรงนี้เกือบ 2 ไร่นะครับ
ท่านผู้ชมคะที่เราเห็นโซล่าลอยน้ำหรือว่า solar floating ตรงนี้นะคะกำลังการผลิตไฟฟ้าคือ 250 กิโลวัตต์ค่ะ แล้วสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ก็คือ 45 เมกะวัตต์หรือว่า 45,000 กิโลวัตต์นะคะ เพื่อมารองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าของภาคอีสานตอนใต้นั่นเองนะคะ ช่วงเวลาของจากนี้ไปจะเป็นยังไงบ้างคะ
ตามแผนที่เขาวางไว้ก็คือจะสำเร็จคือ COD เนี่ยนะครับนำเข้าใช้งานปลายปี 2563 ช่วงนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างที่จะหาผู้ผลิตนะครับที่จะมารับงาน
ถ้าเป็นระบบที่ใหญ่กว่านี้ขึ้นไปเป็น 45 เมกะวัตต์เนี่ย ระบบต่างๆต้องเหมือนแบบนี้ไหม ต้องมีทุ่นลอยน้ำ มีแผง มีอินเวอร์เตอร์แบบนี้ไหมคะ
โดยหลักการก็ต้องอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าตัวทุ่นเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นท่อ HHPDE ขนาด 45 เมกะวัตต์อาจจะเป็นทุ่นที่ไม่ใช่แบบนี้
คือกำลังจะบอกว่าจากงานวิจัยจะนำไปสู่การขยายผลเป็น solar floating ขนาด 45 เมกะวัตต์ตรงนี้เลย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับค่ะหัวหน้าคะเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเป็นโครงการที่ 45 เมกะวัตต์ เนื่องจากว่าเป็นไฮบริดนะครับ solar floating ก็คือว่าตอนนี้เรามีโรงไฟฟ้าอยู่นะครับขนาด
ค่ะ
36 เมกะวัตต์นะครับมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่ 3 เครื่อง
ค่ะ
กำลังผลิต 36 เมกะวัตต์ ถ้าเรามีตรงนี้นะครับ 45 เมกะวัตต์ ปกติเราบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะครับช่วงกลางคืนไม่มีแดด เราก็จะใช้น้ำเนี่ยเดินเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า ตอนกลางวันนะครับถ้าหากระบบต้องการที่เราจะใช้พลังงานเราก็จะอาศัยพลังงานจาก
ค่ะ
solar floating ตัวนี้
ค่ะ
เข้าไปเสริมพลังงานตรงนั้นแทนโรงไฟฟ้าที่เราใช้น้ำในการผลิตไฟฟ้า
ก็คือสามารถเอามาไฮบริดก็คือเอามาใช้ร่วมกันได้
ใช้ร่วมกันได้ครับบริหารจัดการร่วมกันกับการบริหารจัดการน้ำการบริหารจัดการพลังงานก็จะควบคู่กันไปตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็น solar floating ก็รอแสงอาทิตย์เท่ากับว่าในอนาคตคือของเก่า 36 บวกกับ 45 แบบนี้ภาคอีสานนี่ไม่ต้องกลัวเรื่องไฟตกไฟดับสิคะ
36ครับของใหม่ 45 ก็จะเสริมความมั่นคงตรงนั้นได้นะครับส่วนหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมคะนี่คือการนำพลังงานทดแทนนะคะมาสร้างความมั่นคงด้านพลังงานนะคะที่ภาคอีสานนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ